อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ มาชมความสวยงามยามเช้ากันนะคะทุกคน นี่ค่ะนกเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> พระจันทร์ยังค้างฟ้าอยู่นะคะทุกคน ยังค้างฟ้าอยู่ค่ะ เริ่มจะเป็นข้างแรมนะคะ พระจันทร์เริ่มจะเสี้ยวแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็พามาชมแก้วยามเช้าด้วยค่ะ ก็ยังมีความสดใสอยู่นะคะเพื่อนๆ หอมมากเลย เปิดประตูออกมาหอม นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆ แมลงผึ้งเต็มเลยนะคะตอนนี้ ไปชมใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ มีเสียงนก นี่ค่ะ หอมมากๆค่ะเพื่อนๆ ทุกคนเคยได้สัมผัสน่าจะทราบได้นะคะ ถึงกลิ่นนะคะ ถึงกลิ่นหอมของดอกแก้วนะคะเพื่อนๆ เป็นความสุขนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นกก็เยอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตื่นเต้นกับนก ถือกล้องอยู่ จะมีไหวนิดหน่อยนะคะ พอเห็นนกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่แก้วนะคะ ช่อใหญ่ที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะชื่นชมกับแก้วก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งแก้วก็อยู่กับเราไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็ร่วงโรยค่ะทุกคน ให้ได้ชมไม่นานนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระจันทร์ค่ะ แล้วก็จะมีนกสวยงามบินผ่านมานะคะ ทางมุมนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะมีมาอีกค่ะ มีมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นนกท้องถิ่น <laughs> นกประจำ จะอยู่แถวนี้นะคะ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักเสียงดังค่ะเพื่อนๆ นี่นกอันนี้ปกตินะคะ แต่มีนกสวยงามนะคะ มีนกเป็ด มาบ้างค่ะ มาเป็นกรุ๊ปนะคะเพื่อนๆ นก นะคะ สวยงาม รอชมนกก่อนนะคะ ดู <laughs> บินอยู่บนหัวพี่ชุนี่เองค่ะเพื่อนๆ อยู่บนศีรษะเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ชมความสวยงามค่ะทุกคน สวยไปทุกมุมเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเช้ามองมาทางนี้ก็จะเจอพระจันทร์ค่ะ ก็จะเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดละนิดวันละนิดนะคะเพื่อนๆ ตามฤดูกาลค่ะ ปกติจะอยู่ทางนี้นะคะ พระจันทร์ตกจะอยู่ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้นะคะ แต่ณเวลานี้นะคะ ก็จะเลื่อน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 ประมาณเนี้ยเนี่ยมาอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ มองเห็นได้ชัดเลยว่ามาไกลมาก <laughs> จากองศาที่ ที่หมุนมาเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นแก้วค่ะ ผึ้งนะคะ น้องผึ้งเยอะแยะเลย แต่ผึ้งแบบนี้ไม่ได้ทำร้ายเรานะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเขาก่อตัวหรือว่าทำรังก็ นางพญาผึ้ง นะคะ น่ากลัว ไม่ควรเข้าใกล้ เพราะเราไม่รู้เลยจะมาชูดเราตอนไหน ผึ้งพวกนี้ไม่ทำค่ะ ไม่ผึ้งหาเกสรนี่ไม่ไม่ได้ทำร้ายนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมใกล้ๆเลยนะคะ ผึ้ง ผึ้งแตกรัง <laughs> ผึ้งแตกรังค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมค่ะ ชมผึ้งค่ะเพื่อนๆ